สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel มะปรางน้อย รีวิวเครื่องเขียนอีกครั้งนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางก็จะมารีวิวสินค้าที่แบบอันเล็กๆนิดเดียวนะคะ แล้วก็สีสันมีความเป็น lollipop มากๆ สีน่ารักสุดๆนะคะ นั่นก็คือ ดินสอ M&G ไซส์มินินะคะ นี่ไซส์เล็กมาก โอ้ยเห็นไหม นี่ โอ้ไซส์เล็กสุดๆเลยนะคะ มีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ สีสวยงามฝุดๆ นี่เลย เป็น M&G ขนาด ศูนย์จุดห้า นะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็เวลากดออกมานี่ ตัวนี้สามารถเอาเข้าเอาออกได้นะ ตัวหัวมันอะทำให้แบบว่าไม่พังง่าย แล้วก็ถนอมมากๆเลยนะคะ สามารถใช้ได้นานมากๆด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะ เวลาจับก็จับถนัดมือด้วยนะนี่ นี่เห็นไหม ใครแบบว่ามือไม่ใหญ่เกินนะคะ ก็เหมาะมากๆนะคะ แล้วก็พกพาง่ายมากๆ เพราะว่าอันนิดเดียวเอง เห็นไหม พกง่ายมากๆเลยอ่ะ ชอบ สีก็สวยมากๆเลย เพื่อนๆชอบสีอะไร มีทั้งหมดห้าสี สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีส้ม นี่ปังชอบสีชมพู น่ารัก โอเค เดี๋ยวมะปรางจะมาลองเขียนให้ดูนะคะ ว่ามันเขียนดีไหมโอเคค่ะ ก่อนอื่นเราจะดูมาดูที่ตัวด้ามกันก่อนนะคะ ตัวด้ามมันก็คือจะเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็มีความเงานะ แบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ ออกแบบได้แบบเรียบดูดีมากๆนะคะ แล้วก็สีออกมาสวยมากๆ แล้วก็อันนี้เวลาเราใส่ไส้นะคะ ก็คือใส่ตรงนี้นะคะ อ่า รุ่นนี้จะไม่มียางลบนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอันนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ สามารถหุบได้แบบนี้เลย แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะ หัวมันตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนอลูมิเนียม ซึ่งมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ เงาเงาด้วย ข้างในมาดูกันข้างใน ข้างในก็เป็นแบบทั่วไปนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นตัวจับไส้แบบนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นพลาสติกหมดเลยเนาะ โอเค ชึบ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 หมุนหมุนหมุน เดี๋ยวป้าจะมาเขียนให้ดูกันนะคะ ว่าเวลาเขียนแล้วมันจะเป็นแบบไหน อืม เวลาเขียนก็โอเคนะคะ ไส้ไม่ขยุกขยิก หมายถึงว่าไส้แบบไม่โยกเยกนะ แล้วก็เขียนแล้วก็จับถนัดมือด้วย นี่ โอเคเลย ชึบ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 แบบนี้นะคะ จับถนัดมือมากๆเลยสำหรับมะปรางนะ มะปรางมือเล็กด้วยมั้งเนี่ย เออ ถ้าใครมือใหญ่ๆก็ต้องไปลองจับกันดูนะคะ ว่ามันจะแบบถนัดไหมอะไรไหม แต่ถ้ามือเล็กๆแบบเจ๊ปางเนี่ย โอเคมากๆเลย อืม โอเคนะคะ ก็ใส่ไส้แค่ได้แค่ ศูนย์จุดห้า นะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใส่ จะใส่เข้มเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลือกนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของมะปรางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มะปรางด้วยนะคะ ใครชอบสีไหนมาเม้นบอกมะปรางได้นะ แล้วก็อยากให้รีวิวอะไรก็ใต้คอมเมนต์เลย โอเค คลิปนี้เจอกัน ไอคลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย อ่าดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆมะปรางก่อนใครนะคะ และถ้าใครยังดูไม่จุใจแล้วก็กดคลิปอื่นๆของมะปรางได้เลย เตรียมไว้เพียบคลิกเลย